สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ มาพบกับช่องkawtoo1chanal วันนี้เราก็จะมาเล่น เขาเรียกว่าสเก็ตมั้ง โอเคงั้นเราไปเริ่มกันเลย มาดูว่าเราจะได้ที่เท่าไหร่ โอ้ยโฟเฟียวมากอะดูดิ ไม่รู้อะเดี๋ยวจะทำบั๊กอยากทำบั๊ก โอเคเดี๋ยวเราไปขอทาง เดี๋ยวเราจะแต่งตัวแกล้งคนนะคะ โอเคเราก็จะแต่งตัวนี้ เดี๋ยวเราไปแต่งตัวก่อนนะ โอ้ยกดผิด โอเคกดที่ทรงผมนะคะ โอเคนะ เราก็จะทำหน้าตาร้องไห้ แบบ มีผมนิดหน่อย ชอบสีชมพูก็ใส่สีชมพูไป โอเค save ไป save ไม่ได้แล้วเพราะตัวเต็ม เย่แล้วก็ได้ตัวนี้เลย โอเคเดี๋ยวเราขอแต่งตัวก่อน โอเคเราก็แต่งตัวเสร็จแล้วเราก็จะเล่น A E I O U ฉบับของตัวเองนะคะ โอเคเนาะ A E I O U ขึ้นบนไดฉบับของตัวเองมาเดี๋ยวเราจะท่องเอง A E I O U ไม่ต้องท่อง เอาให้มันทัน5 นาทีแหละ ใครไม่ทันใครตกตรงนี้ก็ตายต้องเริ่มใหม่ ก็ ต้องเริ่มใหม่ถ้าหมดเวลาก่อนก็คือ คุณก็จะโดนยิง หรือโดนออกจากเกม เราก็จะทำละครนี้ประมาณ อีก 2-3 เดือนหนุน เฮ้ยฉันตายเหรอ ฉันตายเออเนาะ กระโดดลงตึกตายแม่ง เดี๋ยวเราพาดูบ้านของ ตัวเราเองนะคะ ไปดูกันยูฮูถึงบ้านแล้ว ก็มีคนกดไลค์ให้ กดไลค์บ้านเราให้3คนแล้วนะ ไม่รู้เขากดให้ โอเคตรงนี้ก็จะเป็นแบบเวลาเพื่อนมาก็จะให้นอนด้วยเนาะ เตียง บางคนก็ไม่พอก็ต้องนอนตรงนี้แล้วก็พัดทัวบ้านเรา โอเคตรงนี้ก็จะเป็นที่ดูทีวีดูได้แค่1คน ต้องรอ ไม่ใช่แล้วต้องเปลี่ยนเรื่องก่อน น้องหมาเอาน้องหมานี่แหละโอเคไปดูตรงนี้ อันนี้เป็นห้องครัวตรงนี้จะเป็น ห้องครัวให้ทำกับข้าวเนาะ เราว่าจะเอาห้องนี้เวลาเราได้แมวมาหรือได้หมามาเนี่ยเราก็จะเอามาห้องนี้มาเป็นห้องแมวแต่ว่าพอดีเราวางตู้เย็นในนี้ไม่ได้อะเราวางทุกมุมแล้วมันวางไม่ได้ก็เลยต้อง ห้องน้ำเราก็จะอยู่ตรงนี้ ห้อง นี้ ไม่ห้องนี้ใหญ่ดีเดี๋ยวเอาห้องน้ำอยู่ตรงนี้ด้วยดีกว่า ก็จะแบ่งห้อง ดีเนาะ โอเคบ้านเราก็มีแค่นี้นะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย